ละครชีวิตรักเรื่อง ลูกเขยหัวทอง ตอนที่ 7 จากความเดิมตอนที่แล้วมะลิกับคริสตกลงใจคบหากัน แต่จู่ๆก็มีเรื่องให้ชวนเข้าใจผิด ทั้งแฟนเก่าของคริส ทั้งเพื่อนชายของมะลิ มะลิกำลังลากแขนเอเดนให้มากับเธอ ก่อนจะแอบตามเจสสิก้าไป และก็เป็นอย่างที่เอเดนคิด เมื่อเจสสิก้าเห็นคริสก็พุ่งเข้าไปหาทันที คริส นึกว่ามาหาแล้วจะไม่ได้เจอ ดีจังที่คริสยังไม่กลับ อ้าวเจส มีอะไรหรือเปล่า ทำไมไม่โทรมาบอกก่อน ก็อยากมาเซอร์ไพรส์ จริงๆก็มีเรื่องให้ช่วย เจสไม่อยากคุยทางโทรศัพท์ เรื่องอะไรเหรอเจส เอาหูมาใกล้ๆสิ สองหนุ่มสาวดูท่าทางกระหนุงกระหนิงกระซิบกระซาบกัน จนมะลิถึงกับทนดูไม่ไหว เดินหนีไปทันที ทิ้งให้เอเดนได้แต่ยืนงง มะลิ อ้าว ไปไหนแล้ว อะไรเนี่ย ลากฉันมาแล้วก็ทิ้งไว้กลางทาง มะลิเดินจ้ำอ้าวออกมาก่อนจะตรงกลับห้อง หน้าตายังบูดบึ้งอย่างไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด รู้แต่ว่าในใจ แช่งชักหักกระดูกคริสไปเรียบร้อยแล้ว จนเช้าวันรุ่งขึ้น ใครคะ แฟนคุณเอง ฉันไม่มีแฟนแล้ว งั้นพังประตูนะ จะบ้าเหรอ มะลิอ่อนใจ ยอมเปิดประตูให้คริสในที่สุด นี่เพิ่งคบกันได้วันเดียวคุณจะบอกเลิกผมแล้วเหรอ ผมไม่ยอมหรอกนะ ไม่ว่าเปล่ายังขนข้าวขนของของตัวเองเข้ามาในห้องของมะลิ นี่คริส คุณจะทำอะไรเนี่ย มาอยู่กับคุณไง อยู่กับฉัน จะบ้าเหรอ คุณจะมาอยู่กับฉันได้ยังไง ห้องเล็กแค่นี้ ก็ผมเป็นแฟนคุณนี่ ไม่ให้ผมอยู่กับคุณจะให้ผมอยู่กับใคร ก็อยู่ห้องคุณเหมือนที่คุณเคยอยู่ไง ถ้าผมอยู่ห้องผม ผมจะตื่นขึ้นมาเจอคุณทุกเช้าได้ยังไง ทำไมคุณต้องอยากเจอฉันทุกเช้าด้วยล่ะ ก็ผมชอบคุณนี่ ชอบมากด้วย ไม่ได้เห็นหน้าก่อนไปทำงานแล้วจะใจขาดตายไปเลย โอเวอร์ แล้วนี่คุณเห็นไหม ห้องนอนก็มีห้องเดียว เตียงก็มีเตียงเดียว จะนอนเบียดกันไปได้ยังไง งั้นถ้าคุณไม่อยากให้ผมย้ายมาที่นี่ คุณก็ย้ายไปอยู่ห้องผมซะสิ คอนโดผมมี2ห้องนอนพอดี จะได้ไม่เบียดกันไง ฉันจะย้ายไปได้ยังไง ทางมหาวิทยาลัยอุตส่าห์ออกทุนค่าที่พักตรงนี้ให้ฉัน ได้อยู่แล้วแหละ ดีซะอีก คุณจะได้ประหยัดเงินด้วยไง ไม่เอา งั้นผมอยู่ที่นี่แหละไล่ยังไงก็ไม่ไปด้วย ฮ่าฉันไม่นึกเลยนะว่าคุณจะเป็นโรคติดแฟนขนาดนี้ หิวจัง หิวข้าวจัง หิวจังเลยมะลิ ฮ่า พอเห็นท่าทางออดอ้อนของคริส มะลิก็อ่อนใจ ยอมไปทำอาหารง่ายๆมาป้อนลูกนกตาสีฟ้าอย่างคริส คริส ว่าไงครับ เมื่อวานพอฉันกลับออกไปกับเอเดน คุณไปไหนต่อหรือเปล่า นี่ พูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็ดีแล้ว ผมไม่ชอบเลยที่คุณไปสนิทสนมกับหมอนั่น เอเดนเป็นเพื่อนฉัน แล้วเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับฉันด้วย คุณอย่ามาหาเรื่องนะ นี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ ก็ทีคุณล่ะ เมื่อวานฉันเห็นเจสไปหาคุณที่มหาวิทยาลัย ฉันยังไม่เคยว่าคุณสักคำ โธ่มะลิ เจสเขาเป็นเพื่อน เอเดนก็เป็นเพื่อน โอเค โอเค ผมไม่ยุ่งกับเรื่องหมอนั้นก็ได้ ยังไงผมก็เชื่อใจคุณ และขอให้คุณเชื่อใจผมบ้างได้หรือเปล่า ฉันก็อยากเชื่อคุณนะ แต่ข่าวเรื่องเจ้าชู้ของคุณฉันได้ยินทุกวัน ใครมันเอามาพูด ผมเนี่ยนะเจ้าชู้ โอเคมะลิ ฟังผมนะ เมื่อก่อนผมยังไม่ได้เจอคุณ ผมก็คุยกับผู้หญิงเป็นเรื่องปกติ แต่พอผมเจอคุณ ผมก็ไม่ได้คุยกับคนพวกนั้นแล้ว อีกอย่างคุณเป็นแฟนผม ผมจะต้องไปหาใครที่ไหนมาอีก ก็คนเจ้าชู้เขาก็ปากหวานแบบนี้แหละ มะลิ ผมมีคุณแค่คนเดียวจริงๆนะ แล้วถ้าฉันถามว่าเมื่อวานคุณคุยอะไรกันบ้าง คุณจะบอกไหม มะลิ ผมบอกไม่ได้ ฮัลโหล เจส ฮะ อะไรนะ ได้ ผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ มะลิ เดี๋ยวผมมานะ คริสไปแล้วทิ้งให้มารีได้แต่ว้าวุ่นในใจ ถึงความสัมพันธ์ระหว่างคริสกับเจสสิก้า ทั้งๆที่ยังคุยกันไม่จบด้วยซ้ำ แค่หล่อนโทรมา ทำไมเขาถึงต้องรีบร้อนออกไปขนาดนั้น มะลิทนนั่งอยู่ในห้องเฉยๆไม่ไหว เธอจึงได้ออกมานั่งเล่นแถวมหาวิทยาลัย ทั้งระแวง ทั้งน้อยใจ สารพัดแต่ก็ไม่อยากโทรหา เอเดนที่กำลังวิ่งออกกำลังกายผ่านมาเห็นมะลิพอดี เลยแวะทัก มะลิบังเอิญจัง นึกว่าวันนี้ไม่มาแล้ว อ้าว เอเดน มาออกกำลังกายเหรอ ใช่ แล้วนี่มาห้องสมุดอีกแล้วเหรอ ใช่ ว่าจะยืมสักเล่มสองเล่มไปทำรายงาน ขยันจริง งั้นฉันไปก่อนนะ โอเค เจอกัน แต่ยังไม่ทันรับร่างของเอเดน ก็ไม่รู้มีจักรยานที่ไหนปั่นมาด้วยความเร็ว ชนเอเดนล้มโครม มาริเลลี่วิ่งไปดู เอเดน เจ็บไหมเนี่ย โอ๊ย แขนเอเดนคงไปขูดกับเหลี่ยมถนนเข้า โห เลือดออกเยอะมากเลย ไปโรงพยาบาลเถอะ ไหวไหมให้เรียกรถฉุกเฉินหรือเปล่า ไหวๆคงต้องเย็บแผลสักหน่อย มาลีเรียกแท็กซี่ให้หน่อยละกัน มาลีเรียกแท็กซี่พาเอเดนไปโรงพยาบาล แต่ระหว่างที่กำลังรอเอเดนทำแผล เธอก็เหลือบไปเห็นคริสกำลังเดินไปกับเจสสิก้า มาลีจึงแอบตามไป ก่อนจะเห็นคริสพาเจสสิก้าหายเข้าไปในแผนกแม่และเด็ก หัวใจมาลีก็หล่นวูบ กำลังจะหันหลังเดินหนี เอเดนก็เรียกชื่อเธอเสียงดัง มาลี ฉันนึกว่าเธอทิ้งฉันไปแล้ว เอเดนรีบสาวเท้าเข้ามาหา ก็เป็นจังหวะที่คริสหันมาตามเสียงแล้วเห็นมาลี มาลี มาลีทำท่าจะเดินหนี คริสก็รีบตามมาคุย เกิดอะไรขึ้น คุณบาดเจ็บตรงไหนหรอ ถึงได้มาที่โรงพยาบาล ผมครับที่บาดเจ็บ มาลีแค่มาส่ง แน่นะว่าไม่ได้เป็นอะไรไหนดูสิ คริสไม่ได้สนใจเอเดนเหมือนยืนเป็นหัวหลักหัวตอ พอแล้วฉันไม่ได้เป็นอะไร คนที่คุณควรจะไปดูแลคือคุณเจสนู่นไม่ใช่ฉัน คริส เจส ทำไมไม่นั่งพักก่อน คุณมาลี เจสขอคุยด้วยได้ไหม แม้มาลีจะงุนงง แต่ก็ยอมเดินตามเจสสิก้าไป มาลี คริสเขาไม่มีหัวเรื่องนี้หรอก แต่ว่าฉันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบใจที่ฉันโทรเรียกคริสออกมา ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ มาลี คุณคงเดาออกว่าฉันกำลังท้องอยู่ เลยมาที่นี่ คุณท้องกับ ไม่ใช่คริสหรอก คุณสบายใจได้ ฉันไม่ได้กะจะพูดแบบนั้นสักหน่อย ฉันรู้นะ มาลี ที่ฉันย้ายกลับมาที่นี่ เพราะเพิ่งเลิกลากับแฟนเก่าฉัน ยังมีคดีความฟ้องหย่ากันอยู่ในชั้นศาลอยู่เลย ฉันเดินมาท้องลูกของเขาซินี่ อ๋อ ฉันเพิ่งจับได้ว่าเขานอกใจเลยฟ้องหย่า เสียใจด้วยนะเจส ขอบคุณนะมาลี ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันท้องอยู่ จึงขอให้คริสช่วย พอย้ายกลับมาที่นี่ ฉันก็มีคริสเป็นเพื่อนแค่คนเดียว เมื่อเช้าจู่ๆก็มีเลือดไหลออกมา ฉันกลัวมาก ไม่ทันคิดให้ดีก็โทรหาคริสแล้ว เจส แล้วตอนนี้ โอเคแล้วใช่ไหม ฉันหมายถึงเด็กในท้อง โอเคแล้ว ถึงฉันจะโกรธพ่อของเขา แต่ฉันก็รักลูกในท้องของฉัน คุณคิดจะเป็น single mom เหรอเจส ฉันก็คิดไว้อย่างนั้นแหละ นี่มาลี ฉันรับรู้ได้เลยนะ ว่าคริสเขารักเธอจริงๆ เขาพูดถึงเธอไม่หยุด จนในหัวฉันมีแต่ชื่อเธอ เราก็ ฉันกับคริส เราเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆนะ เธอสบายใจได้ นี่ไม่ใช่เรื่องต้องมาคิดเรื่องนั้นสักหน่อย สิ่งที่สำคัญคือลูกในท้องของเจสต่างหาก ขอบคุณนะมาลี ถ้าเป็นผู้หญิงคนอื่นคงไม่ทนฟังฉันนั่งพูดอย่างนี้หรอก ใครจะไปทำร้ายคนท้องกัน นั่นน่ะสินะ นี่มาลี ถ้าลูกฉันคลอด เธอเป็นแม่ทูนหัวให้ลูกฉันนะ ฮะ เจส เราเพิ่งจะได้รู้จักกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมง เธอจะให้ฉันเป็นแม่ทูนหัวให้ลูกเธอแล้วเหรอ ก็เธอทั้งสวยและใจดีนี่ ลูกฉันได้กำไรจะตาย มีทั้งเธอและคริสเป็นพ่อแม่ทูนหัว ตามใจเธอก็แล้วกัน สองสาวยิ้มให้กัน เกือบจะได้เป็นศัตรูหัวใจ แต่กลับกลายเป็นเพื่อนกันไปได้ สองหนุ่มที่นั่งรออยู่ถึงกับงง งั้นเดี๋ยวเราสองคนไปส่งเจสแล้วค่อยกลับบ้านกันนะ คริสจงใจส่งเสียงดังให้เอเดนได้ยิน มีหรือขาเมาส์อย่างเอเดนจะไม่หูผึ่ง แต่ว่าฉันบอกเอเดนไปแล้วนะ ว่าจะพาเขากลับบ้าน คุณไปส่งเจสเถอะ แล้วค่อยเจอกัน คริสทำหน้าบูดบึ้ง แต่ก็ยอมทำตาม จึงเหลือเพียงเอเดนกับมะลิ นี่มาลี เธอกับคริสคบกันทำไมไม่บอก หลอกให้ฉันด่าหมอนั่นให้เธอฟังอยู่ตั้งนาน ก็เพิ่งจะคบกันไม่กี่วันนี้เอง ฮะ เธอหลงกลหมอนั่นเข้าแล้วสิ ฉันบอกแล้วไง เอาล่ะเอาล่ะ เดี๋ยวฉันพาไปส่ง ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 7 ดูท่าเจสสิก้าคงไม่มีพิษมีภัยอะไร แต่เอ๊ะจะเป็นแผนหลอกให้ตายใจหรือเปล่านะ ทุกคนคิดว่ายังไงคะ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำละครซิมสนุกๆออกมาอีกเรื่อยๆนะ